ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะสำหรับตามล่าหานักเตะยูโร บอกเลยคลิปนี้ตีบวกกันกระจายอ่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาไม่รีรอข้อเสนอประจำวันนะ รอบนี้สามแสงเหมือนเดิม ไม่เอาเหรียญนะ ขออย่างเดียวไม่ขออะไรมาก แสงที่สอง ขอตัวขายได้นะ สามแล้ว ไป โอ้โห ขออะไรไม่เคยจะได้อะ ได้อาเก้มานะ มาเรามาดูจากกิจนะ ผมเปิดไปบางส่วนแล้วนะ มีห้าร้อยแต้ม ไปก่อน ได้ดูเหล็กมาสองตัวว่ะ ไปต่อเลย แล้วไปเลย อุ้ยได้มาเคว่ะ มันได้หมดสามตัวนะ แล้วเราไปต่อกัน ไปเลย ไอ้แพ็คเก้าสี่ถึงไอ้เนี่ย ผมว่าน่าจะต้องเหมาตู้นะ เนี่ยดูดิ น่าจะต้องเหมาว่าถึงจะได้อะ ไปก่อนเลย ไป เฮ้ย มัดเคออก ออกเยอะแล้วนะ ไปต่อ ไปต่อเลย อย่าไปหวั่น ห้าแสน ดูทรงต้องเหมาอะ นี่นะ ผมไปเล่นอีเวนต์มาเพิ่มแล้ว เล่นทัวร์นาเมนต์อะ เหลืออีกกี่อันวะ ไปเลย อ่า มาเคออกอีกแล้ว ต่อเลย ยาวๆ เฮ้ย ตั้ง สี่เอ็ม เลยนะตัวเนี้ย ขายที่รออะไร แล้วไปต่อเลย อย่าไปหวั่นมัน เดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะ วันนี้แพ็คสุดท้ายนี่หว่า ไป เฮ้ยวอล์กมาแล้ว สุดท้ายขอดีๆเลยนะ อังกฤษ จี เค ไทย พิกฟอร์ด เก้าสิบหก นะ ก็ยังดีขายได้ตัว สี่สิบเอ็ม เนี่ย ดีกว่าได้ เก้าสิบสี่ เนี่ย เก้าสิบสี่ แม่ง สิบเอ็ดเอ็ม เองตอนเนี้ย นี่นะ เราก็เหมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อเสนอประจำวันนะ ไป โอ้ ข้อเสนอประจำวันนี่เปิดมายังไม่วอล์กนะ อีเวนต์เนี่ย ได้แต่เหรียญ เดี๋ยวเราลองไปแลกกันเลยนะ ใช้พันสองเนี่ย ได้ใครเอ่ย โอ้โห ได้เก้าหกมาสองตัวนะ มีเคซ่า ไอคอกโตบ้า อลองโซ่เนี่ย ผมว่าคุ้มสุดก็น่ามาเล่นกับเฟอร์ดินานด์น่ะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะว่าตัวไหนแพงกว่ากัน ตัวไหนดีวะ เฟอร์ดินานด์นี่เก็บไว้ราคามันจะขึ้นเปล่าวะ แต่มาเล่นนี่ก็น่าไปลองนะไม่วิ่งอย่างแรงอ่ะ ตัวเนี้ย คงต้องสักตัวนึงแหละ สองตัวเนี้ย เอามาเล่นเลยหรือกัน เก้าสิบหกเหมือนกัน มันก็ราคาต่างกันไม่เยอะหรอก เออ ก็ยังลังเลอยู่นะ มาเล่นหรือเฟอร์ดินานด์ แต่เอามาเล่นแหละ เฟอร์ดินานด์ work rate แม่งเพี้ยน ไปต่อเลยแพ็ค UCL หนึ่งแสง แสงที่สอง ไป โอ้ เหรียญอีกแล้ว โอ้ยเหี้ยนี่เกลือจัดอันเนี้ย ต่อเลย ไปรอ โอ้ ขอมันเคได้ไหม ไม่ได้ ได้มา ห้าเอ็ม ว่ะอันเนี้ย กับพวกเศษๆเนี่ย โอ้ ไป ชุดรวมประจำวัน ไป เฮ้ย กูก็ลืมไปนะ มันเป็นแพ็คหลัง <laughs> ไปนับแสงกับอะไรซะแล้ว ไปเลย จุกอันเนี้ย หัวมาแล้ว โอ้โห ทีมชาติเฮียอะไรเนี่ย ซี เอ็ม โรมาเนีย ใครวะ โอรารู ถูกปะเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปหาแพ็คอื่นจัดเลยนะ เดี๋ยวอยู่สี่ร้อยอ่ะ เอฟ ซี อ่ะ นี่เลยข้อเสนอประจำวัน หนึ่งแสง ไป โอ้ย มาแต่เหรียญเนี่ย มาเดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนกันต่อเลยนะ นี่นี่ แลกใหญ่นะ ไปให้หมดเนี่ย โดกงโดกู เก้าสิบหก กูแลกหมด รอบนี้ตามสูตร สองแสงไป หนึ่งแสง กุลิตนะ บองก็ได้ สอง ไป วอล์กแล้ว สวิตว่ะ ซี ดี เอ็ม ชาก้าเปล่า โอ้ซากาเลียว่ะ นึกว่าการหนีชาก้านะ โอ้ไส้ข้างในเน่าจัด มาชุดรวมประจำวัน ไปก่อนอะไร แล้วรอบนี้จุกมั่งแสงหนึ่ง หนึ่งแสง ไป วอล์กมาแล้ว ตุรกีว่ะ ซี เอ็ม ใครก่อน โอ้ชื่ออ่านยากมาก มา ไปแลกเปลี่ยนใหญ่นะ อีกรหัสหนึ่ง ไป ซ้ำที่สูตรเราหน่อย สองแสง หนึ่งแสง แสงที่สอง ไป วอล์กมาแล้ว โอ้โหฮังการีปะเนี่ย ซีบี ถูกกว่าทีมชาติอะ โอบานนะ หน้าแม่งทรงทรงเดบอยอยู่เนี่ย มาข้อเสนอประจำเอ้ยข้อเสนอประจำวันยูโรนะ ไป โอ้ เหรียญอีกแล้ว หนักเลย มาแต้มผมยังเหลือนะ เดี๋ยวไปจัดก่อน แพ็ค ที โอ ที เอส ที่ไม่เคยวอล์กเลยไอ้แพ็คเนี้ยเนี่ย แสงแรกผ่านไปแล้วนะ แสงที่สอง ไป นั่นไงคายวอล์กเกอร์ปีเตอร์ จะตีบวกเดมเบเล่กันต่อเลยนะ อันเนี้ย จิ้ม จิ้ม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 แล้วไป โอ้โห ตามระบบว่ะ จิ้ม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 หนึ่งสอง แล้วไปเลย โอ้โห พวกตัวแบบไก่ๆแบบตัวใช้งานนี่กูไม่เคยได้นะ มาเดี๋ยวเราตีเตโอนะไปเลยเนี่ย แย่แล้วตัวแรก มาตีตัวที่สองเนี่ย ไม่เอาไม่ยัดร้อย ไปต่อ โอ้โห กว่าจะติดได้นะเตโอแตกไปสี่แล้ว มา ผมเปลี่ยนรหัสมาแล้วนะ นี่เม็ดม่วง ตัวเนี้ยเพชรในตมเลย ไปก่อน เม็ดม่วงนะ โอ้ ขอเม็ดม่วง ไปเลย เฮ้ย สองตัวแล้วนะ ต่อดิ เฮ้ย เม็ดมันเป็นไรวะเม็ดม่วงเนี่ย ต่อ โอ้สี่แล้วนะ มันยากเลยขนาดนั้นวะ เออ ให้มันได้แบบนี้ดิ อีกตัวหนึ่งขอแดงเลยได้ไหม เพชรในตมได้ใช้อะตัวเนี้ย ไปเลย โอ้ตามระบบเลย เม็ดม่วงแม่งตียากจัดอะ มา เดี๋ยวขอตีล่อก่อนนะ เดี๋ยวไปหวด vandijk กัน ไปก่อนตัวแรก อืม ตัวที่สองไปต่อเลย สวย ตัวที่สามต่อ ขอสักหกเจ็ดตัวนะ สี่ ราบลื่นว่ะ ตัวที่ห้า ขอเจ็ดตัวแล้วกัน หก อู้ ใช้ได้ ตัวสุดท้าย เฮ้ย มาติดอะไรตัวอะไรวะ ไปตีตัวอื่นเลย นี่อะไรเราก็มีอยู่นะ เม็ดแดง ตัวที่หนึ่ง สวย ตัวที่สอง ไปเลย อย่ามาทะลึ่งติดนะ ตัวที่สาม ใกล้แล้ว ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าต่อเลย ตัวที่หกนะ นั่นไง ขออีกตัวนึง เอา กูเห็นแล้ว ไอ้เหี้ย ตัวอะไรเนี่ยมึงติดจัง สงสัยต้องตีอีกตัวหนึ่งว่ะ หนึ่งตัว สวยงาม ตัวที่สอง ไปต่อเลยตัวที่สาม พออีกนะ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก สวยงามเลย ใกล้ได้เวลาของเราแล้ว ไม่เอาตัวที่เจ็ดแล้ว เดี๋ยวแม่งติดอีก ไปเลยนะ vandijk กดค้างไว้หกวิ ตามสูตร แล้วปล่อยมือ โอ้สูตรหกวิ เอาหน่อยดิ ไปต่อเลยนะตัวที่สอง ค้างไว้หกวิเหมือนเดิม ปล่อย โอ้ สองตัวแล้วนะ ไป ไปเลยเนี่ย อันเนี้ย โอ้โห ตัวที่สี่ สุดท้ายนะ yes ติดเว้ย เม็ดแดง โอ้แต่ก่อนหน้านี้แม่งแดกกูไป ตีการันตีนี่ติดไปนานแล้ว ฟานไดนะ อี พี ที่สองนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะ เปิดแพ็คนี่ไม่ได้อะไรเลย แลกเปลี่ยนนี่ไม่ต้องพูดถึง ยังดีนะ ฟานไดยังตีติดนะ เตโอตีติด เดมเบเล่นี่ยังตีได้มาใช้นะเป็นสำรอง ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่นะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ